ทายจะยากขึ้นมันก็เหมือนกับไปอีก step หนึ่ง
เมียว
เมียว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 
เมียวเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ บอกพี่ก็ไปเรื่อย ประมาณนั้นแต่ใช้คำว่าเหมียว
ทำได้อยู่แล้ว
ใช่ อ่ะ เราจะมีทั้งหมดเนี่ยคนละ10เนาะใช่ไหมครับเราจะผลัดกันใบ้ผลัดกันตอบนะครับขอให้คะแนนรวมกันเนี่ย16
ได้เลย
ทำได้ไหม
ครูเมื่อกี้ได้10เองอะ
โอ้โหแล้ว16นี่คือ high score ของใครครับ
16ไม่ยังไม่มี
แค่เพื่อให้ผ่านเนี่ยตอนนี้
ถ้าเกิด16ถือว่าผ่านพอมี
เมื่อกี้ได้10คะแนนใช่ไหมครับ
ครูเมื่อกี้ได้10
พี่ปอนภูวิน
ใช่พี่ปอนใบก็คือได้3
อ๋อโอเค
สมควร
อ่ะเดี๋ยวลองดู
มันยากจริงมันยากจริงเดี๋ยวยูต้องลองมันยาก
เมียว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 
ได้เลย
แล้วเพลงมันยากขึ้นเพราะว่าพวกยูเก่งพวกพี่ก็ต้องปรับเพลง
ใช่
ไม่มีอะไรยากสำหรับ Gemini Fourth
เอาละใครจะเป็นคนใบ้ก่อนครับใครใบ้ก่อน
เดี๋ยวผมใบ้ก่อนก็ได้
แล้วไปอาจจะไปไหนไปนู่นเปิดไปนี่ครับ
2 นาทีนะพี่โฟต้องตอบทั้งชื่อเพลงและนักร้อง
แล้วก็ชื่อศิลปินด้วยนะครับ
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว2 นาทีนะฮะ
โอ้โหยากว่ะ
1 2 3เริ่มครับ
เมียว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 
อ๋อคือแมวน้อง
เออ
ของใครศิลปินลูก
ของพี่ตุ๊อุ่นพี่อุ่นพี่อุ่นพี่อุ่น
โอเค
เมียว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 
อยู่เฉยๆก็น่ารักของโฟร์ทณัฐวรรธน์จิโรธิกุล เอาอะไรว่ามา
เมียวเมียวเมียว
อ๋อน็อกน็อกคุยแซของพี่ณนนท์กรพัฒน์ไอดอล
เมียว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 
นี้อย่าได้ยิน
เมียวเมียวร้อยไม่ได้ร้อง
ชื่อ
ชื่อ
ฟ้าของรู้ที่ของพี่ติ๊กโตแล้วก็
ใช่
ไม่แต่ชื่อเพลงมันอยู่แต่บรรทัดแรกเลยหรือ
คำแรกเลยเมียวเมียว
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ถูก
เมียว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 อะไรวะ เมียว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  เมียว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 
ไม่ออกเลยวะ
เปลี่ยนไปเป็นรักของพี่นนทนนท์
ไม่ใช่
อ้าวเดี๋ย
นนทนนท์จะบ้าเหรอ
เปลี่ยนไปเป็น
เราเป็นรายการ Yo bro you
เป็นเพื่อนกัน
อะไร
เพื่อนรัก
Yeah ของใคร
ของภาคิสัน
Yeah
ถูกไป
เมียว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 
ไม่บอกเธอของ Bedroom
Yeah เมียวเมียวเมียวเอ้ยอะไรวะ
มองนานๆคนสวยต้องมองนาน
ๆชื่อเพลงอะไร
มองนานๆถูกแล้วครับอ่ะ
ของใครครับ
ศิลปินเมื่อกี้เขาไปละ
เฟี้ยว พลิก พลิก
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
วิตามินเอ
เออ
อะไรอะพี่
วิตามินเอเหรอเออได้แหละเออ เมียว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 
อ๋อ Oh my god ของ New Jeans New Jeans New Jeans
เออ เมียวเมียวอะไรวะ
เอาหมดเวลา ปรบมือเฮ้ยเก่งนะ
เหมือนจะพอดีไหมถ้าหากว่าจะผ่านก็คือต้องได้ทีมละ8
แปดเองเหรอ อ๋อ
8คะแนน
มันต้องลงกัน
ครับผม
เฮ้ย
โอ้โห
เพื่อนอีกแปด
เราลงโอ้โห คนเดียวก็ได้8แล้ว
ขิงเกินอะไรวะ
เฮ้ยเมื่อกี้มองนานๆเราก็บอกไว้ว่าวิตามินเอ
โอเค
ไม่คือฟลิกเขา
โอ้โห เพลงนี้คุณรู้แน่นอน
อ๋อเหรอ
โอเค
เอาอะไรว่ามาเจมีไนน์
อ่ะ2 นาทีนะครับ ให้เวลาเตรียมตัวนะฮะ
ครับ
1 2 3เริ่มครับ
เมียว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 
ยืนรักเธอไม่ได้
เมียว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 
นนทนนท์
เออ เมียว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 
อ๋อ เออ มีผลต่อหัวใจ
อ่ะ
ถูก
เมียวเออโอ้โห เมียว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 
อะไรนะดาวหางฮันเลของ เฟโลเฟโล
ถูกครับ
โอ้เพลงอะไรอ่ะ ร้องไม่เป็นนะ อ๋อ โอ้เพลงอะไรวะ
แย่แล้ว
เมียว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 เอออันนี้ไม่รู้ อ๋อเมียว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 
ข้างกัน Three Man Down
ว้าว
เมียวเมียวเอาเลยวะเดี๋ยว ไม่รู้ อ่ะก็เมียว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 
อ๋อเกินต้านพิกซี่
ถูกครับผม
เมียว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 
พูดไปกันไลฟ์ไลฟ์บอยพิกซี่เอ้ยไม่ใช่โบอีฟ
เมียวไม่เมียวไม่เมียว เมียวเมียวเมียวไม่เมียวเมียวเมียว baby boy
อะไรอะ
เมียวไม่เมียว
เหมือนเพลงไทยเลย
เมียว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 
เอาอะไรว่ามาจะไม่ได้
เอา โห มันร้องไม่เป็นอะ
เราไม่เป็นไรเพลงจังวะ
โอเค เมียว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 
เก็บอารมณ์
เออ
อะไรนะ
เพลงอะไร
ชื่อเพลง ปล่อย
ของ
ปองกูล
ถูก
เมียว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 
นอนได้แล้วเดอะทอย
ถูก หมดเวลายัง
เมียวเมียวเมียวไม่เมียวมาเมียว
แมว
โมเมียวเมียวไม่เมียว
อะไรวะ
ไม่
แก้ม แก้มยิ้มแก้มแก้มแมว
แก้มอะไรแก้มอะไร
เมียวไม่เมียวไม่เมียวหมอใครใจ
แก้มแดง
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร
โอ้โห
ยาก
ก็ว่าทำไม
คุณลองร้องดิอ่ะคุณลองร้องเมียวดิโคตรยากเลย
อ่ะ
เมียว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 
ยากอ่ะ
ยากยาก
แต่อันเนี้ยอ่ะโฟร์ทไม่รู้จัก
อันนี้ไม่รู้จัก
จริงๆพี่มิกก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหมือนกันนะ
เออแล้วมีใครรู้จักไหม
ขอให้เธอใจดีไงโปรดบอกว่าโลกนี้มันยังไม่เลวกูก็ไป
เพลงนี้
เคยฟังเคยฟัง
ของใครอะของใครนะ
ฟรีแฮ
พี่ฟรีแฮนด์
โอ้นักร้องของโปรดเราเลยเนี่ย
นี่ไงคืออุ้ยแต่พวกคุณทำได้
เก่งมากครับได้ไป8คะแนนเพราะฉะนั้นรวมกัน16เย้
ไม่มีอะไรที่เจมีไนน์โฟร์ททำไม่ได้
โอ้โหถึง
อุ้ยแต่ว่าคำว่าเหมียวนี่ปราบเซียนเหมือนกันนะ
เปล่าเพราะไม่จริงๆปกติแล้วเขา10ไปแล้วแหละถ้าหาสองคนเนี้ย
ใช่ร้องยากมากมันทำให้เพี้ยนด้วย
ไม่แล้วคือรอบเนี้ยเพลงมัน advance สุดๆ คือพวกพี่เขากลัวเขาอยู่เล่นง่ายไงเพราะแบบปกติเขาอยู่แบบเฮ้ยมันง่ายเกินอะไรเงี้ย
Too easy
Too easy
ก็เลยโดนยากขึ้นมาเลยอ่ะงั้นไปต่อครับ